สวัสดีตอนเช้าครับไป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  เอาจะมาหมุนตามหมุนตาม เอาเต็มถนนแล้วครับวันนี้ มาเลยครับวันนี้เต็มถนนเลยครับอุ้ยน่ะไปไปเอาวิ่ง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 แข่งกันแข่งกันแข่งกัน เร็ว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 ไป ไปไปไปแข่งกันเลยแข่งกันเลย แข่งกันเลยแข่งกันเลย แข่งกันเลย บึกเลยโยเกิร์ต โยเกิร์ตกำลังบึกเลยน้องโยเกิร์ตอ่ะ อ้วนบึกเลย แต่คุณชายนี่ตี คุณชายตัวเป็นหนุ่มแล้วลงตัว วิ่งชนพ่ออย่างเดียวเลยคุณชาย ตัวเป็นหนุ่มแล้วครับ น้องโยเกิร์ตกำลังบึกเลย เมื่อน่ะเมื่อน่ะเมื่อน่ะ ไม่ต้องไปขู่ไม่ต้องไปขู่เขา มา มา ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้นั่นแหละเออโยเกิร์ตเฮ้ย คักแต่ว่า อันไหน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 ที่ไหนที่ไหนมาละโอ้โห the gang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  ว่าไปว่าไปลูกว่าไปว่าต้องกวนกัน ว่าอะไรว่าอะไรมาเราไม่สนใจ ผู้ชายน้อยไม่สนใจครับ ผมวิ่งอย่างเดียวแล้วครับไม่รอใครแล้ว มาเร็ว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  ผมจะไปอย่างเดียวครับไม่รอแล้วครับ จะขึ้นรถที่พ่อตีฮะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะโยเกิร์ตนะ เร็วเร็วเร็ว คุณชาย ไอ้ป้อไอ้ป้อ สิไปสายบันสิไปสายกัน เต็มถนนเลยครับ มาทั้งแกล้งเลยวันเนี้ยเต็มถนนแล้วครับ เฮ้ยล่ะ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 เอ้ยไปไหนมา ฮะ ไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับ เอา เอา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  หาโป้มาเอาไปมุดอีกละมุดอีกละ ลูกสาวหล่ะ ลูกสาวหล่ะอีพ่อบึกเลย กลมดิ้วเลย โยเกิร์ตอ่ะ คุณชายกำลังลงตัวคุณชายเป็นหนุ่มเต็มที่แล้ว คุณชายปีโป้เป็นหนุ่มเต็มที่แล้ว เอาสิไปดมอีหยังอะนะสิไปมุดหาหยังอะนะ ออกมาทำไม เอาไปอย่างเดียวเนาะ เอา ไปหาหยังล่ะเพิ่น มาทำไม เอามุดหน้ามุดหลังกัน เอาเร็วเร็วเร็วแล้วไปมุดเถอะโอ้ย จักมุดหาหยัง เดี๋ยวเกิดมา เกิด อีกตัว อ้าว ยังบ่อิ่มอีกเหรอ อีกตัว ยังบ่อิ่มอีกสิ มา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 หาน้องมา เร็ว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  ฮั่นน่ะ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  เอาเอาเอา เอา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  เอาเอาเอาจะไปใส่ดีกันนะ ฮะจะไปใส่บัน ฮะ จะไปใส่บัน ว่าล่ะว่าล่ะว่าล่ะ เออเด็กแก๊งเด็กแก๊ง เด็กแก๊งเต็มถนนเลยวันเนี้ย ฮะ ได้ยินเสียงดังเลย หอบหอบหอบละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากโยเกิร์ตกับปีโป้ด้วยนะครับ FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย โยเกิร์ตไม่ต้องไปแล้วลูก มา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 ปีโป้มาทางนี้มาลูกมา เร็วเร็ว มาเร็ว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  มาแล้ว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 